Baby Doge มาแน่นะครับ เนื่องจากมีการจับมือกับ Shopify และการจับมือครั้งนี้จะทำให้ Baby Doge เติบโตและจุดมุ่งหมายและจุดเป้าหมายของ Baby Doge ในไตรมาสที่ 2 นี้ต่อไปเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของ Baby Doge กันดีกว่า Baby Doge นะครับ ในขณะนี้เป็นเหรียญที่น่าจับตามองมากๆ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเริ่มผันตัวเป็นสกุลเงินแล้ว เหมือนชิบะเลยนะครับ เริ่มผันตัวเป็นสกุลเงินแล้ว แต่เป้าหมายก่อนที่เขาจะเป็นสกุลเงินอีกสกุลหนึ่งในปลายปี 2022 ซึ่งผมว่าตามเหรียญชิบะอย่างแน่นอน แต่จุดมุ่งหมายนี้คืออะไร เราจะไปเปิดเผยหลังคลิปนี้นะครับ และเราจะไปวิเคราะห์ด้วยกัน เอาแหละนะครับ Baby Doge เนี่ยได้จับมือกับ Shopify วันนี้นะครับ เนื่องจาก Shopify เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มที่ขายของบนเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับระบบของ e-commerce ตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นระบบรองอะนะครับ เนื่องจากว่ามันเหมือนกับเป็นตัวที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาสร้างบนเว็บไซต์นะครับ สร้างเว็บไซต์ตัวเนี้ยบนโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีระบบการจัดการที่มีความคล้ายคลึงกับระบบของ e-commerce นั่นเองนะครับ Shopify นะครับ มีจำนวนผู้ขายของมากกว่า 1 ล้านธุรกิจใน 175 ประเทศนะครับ ก็หมายความว่า Baby Doge เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแนวทาง Baby Doge เมื่อก่อนนะครับ มันเป็นแนวทางที่กระดานต่างๆเนี่ยเริ่มยอมรับนะครับ ในการเป็นการเทรด ฉะนั้น Baby Doge มีโจทย์ใหญ่คือคนถือเยอะ ผมต้องพูดอย่างนี้นะ คนถือเยอะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของกระดานต่างๆ ที่อยู่ตามกระดานต่างๆ มีการพยายามที่จะฟันกำไรกันเยอะ Baby Doge ถึงไม่ไปถึง 07 ตัว โดยที่มันน่าจะไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ไปเพราะว่ามีคนคอยขายตัดราคาอยู่ และมีคนคอยช้อนซื้อเพื่อไม่ให้ราคามันไป ฉะนั้นเราต้องมาดูภาพรวมนะครับว่า Baby Doge เนี่ยมีแผนการอะไรมาก แล้วเราก็ได้เห็นนะครับ หลังจากวันนี้ที่ Bitcoin ขึ้นมาถึง 42,000 ทำให้แผนการของ Baby Doge เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราเห็นนะครับว่าในช่วง Baby Doge เนี่ยในตอนต้นปีนะครับ มีข่าวกับเรื่องของ Soros Fund Soros Fund นะครับทำการ list เหรียญ Baby Doge ก็เอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเทรดด้วยแหละ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันอะไร แต่หลายคนน่ะเชื่อไปในทิศทางของการปั่นราคาก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า Baby Doge เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่มันจะมีโปรเจกต์ขนาดยักษ์ที่จะเกิดขึ้น การจับมือกับ Soros Fund จะเกิด DApp เกิดขึ้น และ Baby Doge นะครับจะมีระบบการกระจายอำนาจเป็นของตัวเองก่อน ฉะนั้น Baby Doge เริ่มแล้วนะครับที่จะมี ระบบแบบกระจายอำนาจนะครับ คือแพลตฟอร์มของตัวเองหรือ DeFi ที่เป็นของตัวเองในอนาคต และมันจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ที่จะเป็นแพลตฟอร์มของ Baby Doge เอง เอาละนะครับ เมื่อมันมี Shopify ปัญหาของ Shopify คือมันเป็นระบบการจัดการ ร้านค้านะครับ บนโลกของอินเทอร์เน็ต มันยังไม่ได้ใช่อีคอมเมิร์ซโดยตรง นะครับ ฉะนั้น การพึ่งระบบของ e-commerce เนี่ย การพึ่งระบบ Payment เนี่ย มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เนื่องจาก PayPal เนี่ย มันเริ่ม fade ออกจากการขายของออนไลน์แล้วนะครับ เราจะได้ข่าวว่า PayPal เนี่ย เริ่มแยกจาก eBay นะครับ และผมคิดว่า PayPal เนี่ยเขาเติบโตได้เองแล้ว และไม่ต้องพึ่ง eBay และส่วนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะทำให้ เกิด เขาเรียกว่าการแยกตัวจาก Shopify เหมือนกัน เมื่อก่อนผมขายของ Shopify ต้องใช้ระบบผ่าน PayPal อย่างเดียว แต่ตอนนี้นะครับ PayPal น่าจะ ไม่ได้โคกับ Shopify แล้ว นะครับ หรืออาจจะโคกันอยู่ แต่ว่า มัน ยังไม่ได้มีการเติบโตอะไรนะครับ รวมถึง Shopify ก็จะมีระบบ นะครับ เขาเรียกว่า Payment ใหม่ๆ ที่จะตอบโจทย์ใหม่ๆ ดังนั้น Shopify เนี่ยเขาเล็งไว้แล้วว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะจับมือกับ Cryptocurrency นะครับ แล้วเขาต้องการที่จะเติบโตอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดพึ่ง PayPal PayPal จะเอาเหรียญแค่เหรียญหลักนะครับ Bitcoin Ethereum เหรียญหลักๆอะไรพวกนี้ที่จะมีการซื้อขาย แต่ Shopify คิดไกลกว่านั้น เลยไปจับมือกับ Now Payment นะครับ Now Payment นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2019 โดยทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของ Change Now นะครับ ซึ่งเป็นบริการแลกเปลี่ยนของ Change Now ซึ่งเป็นบริการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลมีภารกิจในแพลตฟอร์ม คือการจัดเตรียม gateway ในการชำระเงินนะครับ และการเข้ารหัสนะครับ ฉะนั้น Now Payment นะครับ ก็ได้ทำการ ให้บริการกับลูกค้านะครับในหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Send Card พวกPrestaShop นะครับ แล้วก็ Open Cart อย่างเงี้ยนะก็ WHMCS นะครับ แล้ว Magento นะครับ2นะครับ เป็นระบบ Payment ที่สามารถที่จะช่วย ในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลได้ เอาแหละเราเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่า Baby Doge เนี่ย มันพยายามนะครับที่จะกลายเป็น อีกหนึ่งสกุลเงินของโลกคือคนจะรับ Baby Doge มากขึ้น นะครับ และปลายปีนี้ถ้าเกิด มี DeFi เป็นของตัวเองแล้วนะครับ มี DApp Baby Doge เนี่ยจะเหมือนชิบะเลยคือมีร้านค้านู้นร้านค้านี้ธุรกิจนู้นธุรกิจนี้รับ Baby Doge นะครับ เพราะว่า Baby Doge เนี่ยราคา มันยังอยู่ที่ 08 ตัว อันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลย เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าในกลุ่มเราก็มีกลุ่ม Baby Doge ด้วยนะครับ อยากเข้ามาเดี๋ยวทักไปที่เพจเดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ และเราก็มีสปอนเซอร์หนึ่งตัวนะครับ ชื่อเหรียญ Starnet เหรียญ Starnet นะครับ มีอุปทานประมาณพันล้านล้านเหรียญนะครับ การเผา 3% แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 0.04 ตัวนะครับ 8,000 ดอลลาร์ ในไตรมาสที่ 2 มีroadmap การปล่อยสินเชื่อนะครับ แล้วก็ e-commerce แล้วก็ตู้กด น้ำอัดลมนะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่อยู่ตามห้างต่างๆ เอาแหละ ใครสนใจใน Baby Doge หรือว่า Starnet ก็ทักมาได้ที่เพจแล้วกัน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า Baby Doge จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องคอย